เมื่อคืนนี้เกิดฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงก็ทำให้ต้นไม้ล้มขวางถนนหลายจุดในพื้นที่ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เจ้าของบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งตัดออกเช้าวันนี้จะเข้าสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ เช่นเดียวกับที่เชียงใหม่ฝนเริ่มตกกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ฝนและระดับน้ำตามแม่น้ำสายอย่างใกล้ชิดเพราะว่าในช่วง 2-3 วันนี้ อิทธิพลของพายุซูลิกที่อ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็จริงแต่จะมีอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ ขณะเดียวกันคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและภาคเอกชนร่วมกันระดมน้ำใจช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 ร่วมส่งกำลังและยานพาหนะมาช่วยขนลำเลียงข้าวของเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและอุปกรณ์ทำความสะอาดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย นายวรวิทย์อินตะใจหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านเปิดเผยว่าขณะนี้มีการสั่งการเจ้าหน้าที่ให้ตรวจเช็คระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติเพื่อเตรียมพร้อมรับฝนที่จะตกจากอิทธิพลของพายุหมู่บ้านไหนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ขอให้มิสเตอร์เตือนภัยคอยดูแลแจ้งเตือนหากว่าเกิดวิกฤตเพื่อให้สามารถอพยพชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยได้ทันท่วงที ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานนะคะว่าอิทธิพลของพายุซูลิกจะทำให้วันนี้ภาคเหนือมีฝนตกหนักในทุกพื้นที่ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ